เราก็รู้อยู่นะครับตอนที่ทำคดีให้กับ สหายอ่ะสหายของจำเลยอ่ะเห็นไหมอันนั้นก็แพ้นะครับ เห็นไหมเขาเรียกว่าเคลียร์กันนอกรอบ นะครับเคลียร์กันนอกรอบไปเลยนะครับสามหมื่นนะใช่ไหม นะครับเออเรียกค่าเสียหายสามหมื่นนะครับ นะครับเรียกค่าไปสามหมื่นก็แพ้นะครับที่ไปทำทุกคดีเนี่ยนะครับที่ทนายคนนี้ไปทำทุกคดีแพ้ทุกคดีนะครับ เห็นไหมแพ้ทุกคดี นะครับเพราะมันก็ต้องแพ้นะครับมันผิดอ่ะมันจะให้ชนะได้ยังไง นะครับเออเขาเรียกว่าแพ้ด้วยหลักฐานทั้งนั้นนะครับแต่ละวันศาลจะปิดประกาศไว้นะครับคดีไหนจะไปห้องพิจารณานะครับบัลลังก์ไหนที่ไหนเท่าไหร่นะครับหาได้ไม่ยากครับลุงต่อยสะพานดำใช่ครับเห็นไหมพอเขาไปปุ๊บนะครับเขาก็จะมีพนักงานต้อนรับอยู่แล้วนะครับเขาไม่เดินไม่ไม่อยากให้คนเดินสับสนวุ่นวายไงนะครับมาติดต่อธุระเรื่องอะไรคะนะครับอ๋อทางโน้นครับไปดูทางโน้นเห็นไหมล่ะ <coughs> นะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยนะครับบริการอยู่ตลอดนะครับกดไลค์กดติดตามให้ลุงมงคลด้วยจ้านะครับขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี พะแนง นะครับนะ <coughs> แต่คนมันอยากหาเรื่องแค่นั้นเองนะครับ นะที่จริงเรื่องมันก็ลงมาแล้วเขาก็ตัดสินไปแล้วยังกลับมาต่อว่าต่อขานทนายนะครับกะจะให้ เอฟ ซี เขาสงสารตัวเองนะครับกะจะให้ เอฟ ซี เขาสงสารตัวเองนะครับโลมงคลก็เข้าไปดูแล้วนะครับก็ก็รู้สึกว่าจะคนจะมีคนเข้าไปดูทนายเยอะกว่านะครับจะจะมีคนเข้าไปดูทนายเยอะกว่านะครับ เห็นไหมนั่นแหละคนเราเข้าก็ต้องเลือกข้างทนายไว้ก่อนนะครับแม้แต่ไอ้มุดฮีมันยังเลือกข้างทนายไว้ก่อนเลยนะครับเออนะครับก็ได้ยินข่าวยินข่าวว่าไอ้มุดฮีมันด่าด่านางเถิกไม่ใช่เหรอครับเห็นไหมล่ะนะครับด่าเลยนะครับไอ้มุดฮีมันก็ด่านางเถิกไปแล้วสมน้ำหน้านะครับนะเออจริงๆนะครับสมน้ำหน้า นะครับอืม ยิ่งอะตอนนี้ถ้าไม่มีทนายนะนะ ถ้าไม่มีทนายคนนี้อยู่ด้วยนะครับวงแหวนรอบนอกนี่เป็นยังไงไม่รู้นะครับมันด่าได้ทุกตอนนะครับ นะครับเพราะว่า เอฟ ซี เขาอยู่ตัวแล้วไง นะครับ เอฟ ซี เขาอยู่ตัวแล้ว นะครับเขาด่าในกับอีเธอเก่งนะถามว่า เอฟ ซี น่ะมันไปกล้าไปกัดอ่ะอ่ากล้าไปกัดไอ้มุทีไหมล่ะเดี๋ยวมุทีจะบล็อกมัน นะครับไม่มีใครเลยนะครับไม่มีใครกล้าไปกัดเลย นะครับเออนะครับที่ช่องนาแต่นี่ไปนะครับสนั่นหวั่นไหวนะครับ เออนะครับสนมเป็ดน้อยสนมหอยหอมนะครับดุจังเลยนะครับว่าอ่าอ่าอิ้วนะครับ <coughs> นะครับไซฟุดดีนะครับหัวใจสามดวงมาให้ลุงมงคลครับเนาะลุงมงคลสวัสดีสนั่นหวั่นไหวนะครับสนมหอยหอมนะครับชอบใจนะครับนะนี่แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนเรานะครับนะคนเราเนี่ยนะครับเรื่องของกฎของความเนี่ยนะครับถ้าทนายเข้ามาเขาก็มานะครับถ้าทนายเข้าไม่มาเรื่องมันสิ้นสุดนะครับเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับทนายไม่จำเป็นไม่ต้องไปก็ได้ นะครับมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ทนายเขาก็ต้องส่งกับตัวแทนไป นะครับเขาต้องส่งตัวแทนไปอยู่ดีนั่นแหละ นะครับยังไงมันก็แพ้ไม่รู้จะไปเถียงอะไรกันแล้วนะครับก็คือตัดสินนะครับพื้นที่ป่าสงวน นะครับไปบุกรุกมันก็ต้องติดคุกนะครับ เห็นไหมถ้าไม่ติดคุกเดี๋ยวมันก็จะเป็นกันอย่างนี้ตลอดอ่ะ นะครับเออเขาเรียกว่ามันเดี๋ยวจ้างทนายคนต่อไปนะครับไปว่าความเจ้าของคนบุกรุกนะครับทนายคนอื่นๆเขาก็จะยกตัวอย่างของคดีเนี่ยบ้านจำเลยเนี่ยนะครับไปเป็นตัวอย่างนะครับเขาจะไม่บุกรุกอ่ะเยอะเหมือนจำเลยหรอกเขาจะเอาแค่ครึ่งงานก็พอนะครับเห็นไหมล่ะเออเขาจะเอาแค่ครึ่งงานก็พอ นะครับน่นั่นแหละนะครับบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนอย่างนี้นะเขาแค่ครึ่งงานก็พอเขาไม่ต้องเอาเยอะ นะครับเออ <coughs> นี่นะครับแล้วเขาก็ทนายเขาก็จะยกนะครับเอาคดีนะครับตัวอย่างนะครับอ่าเขาถ้าไม่ติดคุกนะนะครับเออถ้าเป็นโทษแค่รอลงอาญาเขาก็จะแบบนี้แหละนะครับเจ้าจะเอาคดีของจำเลยที่กกอกนี่แหละไปเป็นตัวอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคดีนี้มันต้องติดคุกนะครับนะมันจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างอ่าแก่ชนรุ่นหลังแก่คนรุ่นต่อไป นะครับจริงๆนะครับ อ่านะครับมันจะได้ไม่เป็นตัวอย่างกับคนรุ่นต่อไปนะครับคดีการบุกรุกพื้นที่ ของป่าของป่าไม้นะครับพื้นที่เขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้ติดคุกอย่างเดียวนะครับ